สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อม โปงลาง Channel มื้อนี้ผมสิมาสอนพี่น้องดีดพิณลายเต้ยสามจังหวะ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อม โปงลาง Channel กลับมาพบพ้อพี่น้องอ่าคลิปอาจจะห่างในจักหน่อยหนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อ่าผมพาเด็กน้อยเตรียมแข่งศิลปะหัตถกรรมนักเรียนนะครับเฮ็ดให้บ่ค่อยมีเวลาในการเฮ็ดคลิปนะครับ แต่ว่าก็ยังคิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือเก่านั่นล่ะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมสิมาสอนพี่น้องดีดพิณในอ่าเต้ยนะครับในเป็นเนื้อหาของเต้ยสามจังหวะนะครับ เอาหยิบยกเอาเต้ยทั้งสามมารวมกันนะครับ เอามาเฮ็ดโน้ตอ่า ค่อนข้างจะละเอียดจักหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าอ่าลูกๆนักเรียนน้องๆนักเรียนเนี่ยอ่าทักเข้ามาหลายว่าอยากให้อ่าอาจารย์สอนลายเต้ยสามจังหวะแน่นะครับ เพื่อจะเอาไปแข่งศิลปะหัตถกรรมนะครับ ฉะนั้นแล้วคลิปนี้นะครับโน้ตที่เอามาเล่นก็สิละเอียดแหน่จักหน่อยนึงนะครับบ่ถึงกับละเอียดแฮงแต่ว่ามันก็มี จุดที่จะเฮ็ดให้สะกิดใจกรรมการนะครับเฮ็ดให้ฟังแล้วเออกรรมการ มีคะแนนให้นะครับผม อ่าก่อนที่จะเรียนกันนะครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ในเด้อครับเพราะเป็นกำลังแรงใจในการให้คลิปต่อๆไปนะครับตั้งสาย A minor คือเก่า นะครับมีลามี คือเก่านะครับอ่า ท่านใดตั้งสายบ่ทันใดก็ลองเข้าไปเบิ่งในคลิปสอนตั้งสายของ ต้อม โปงลางนะครับลองพิมพ์แบบว่าสอนตั้งสายโดยต้อม โปงลางพี่น้องครับมีอ่าเคล็ดลับในการโหลดแอป ที่ใช้ฟรีไม่เสียตังค์ให้ด้วยนะครับ อ่าพิณที่เอามาสอนมื้อนี้นะครับเป็นพิณโปร่งไฟฟ้า ไม่บอกมีหัวหน้าแกะมือแบบนี้นะครับ เป็น อ่าเป็นไม้ต่อคอนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ สี่พัน บาท นะครับสนใจทักเข้ามาได้นะครับของเพจเองนะครับตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรียนให้ฟังก่อนสักรอบหนึ่งนะครับ พอเป็นแนวทางนะครับ ประมาณนี้นะครับลายเต้ยสามจังหวะพี่น้องนะครับ อ่า เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ วรรคที่หนึ่งมันเป็นเต้ยธรรมดานะครับ นะครับลาขึ้นด้วยเสียงลาสายสองสายเปล่านะครับ ลาเลวมีเลวมีดน นะครับลา เลว เลวนี่คือเสียงจับเสียงเลแต่ว่ามาจากเสียงโดนะครับ นะครับ ลาเลวมีเลวมีดน มีคือมีมีตัวนี้สายหนึ่งนะครับ ลงลงขึ้นลงขึ้นลง บังคับมือด้วยนะครับ ลาเลวมีเลวมีดน ซอนซอนโดเรมี นะครับ ซอนซอนสายหนึ่งโดโดเรมี อ่า ต่อไป ลามีซอนลาซอนมีซอน อ่า ลาตัวนี้ลาสายหนึ่งลามีซอนลาซอนมีซอน ซอนตัวนี้ใช้หลักการเกี่ยวสายมาช่วยนะครับ ซอนลาซอนมีซอน ซอน เห็นป่ะครับ อ่าเอาละผมไม่ได้ดีดนะครับผมแค่เอามือเกี่ยว อ่าแบบนี้นะครับ เลลาโดเรมีซอนนะครับ เลเลลาโด เรมีซอน โด โดเรมี เลโดลาโด อ่าตัวนี้เรียนสองรอบนะครับ โดเรมีมีเรโดลาโด โดเรมีมีเรโดลาโด ซอนมีเรมิโดลาซอนซอนมีเรโดเรมีซอนลา ซอนเกี่ยวสายคือเก่านะครับ ซอนมีเรมิโดลาซอนซอนมีเรโดเรมีซอนลา นะครับ ซอนมีเรโดเรมีซอนลา อ่า จบไปแล้วเต้ธรรมดานะครับ ท่านใดไม่ทันหรือไม่ได้ให้กดย้อนไปดูใหม่นะครับ กะกดหยุดแล้วก็รีเบิ้งใหม่นะครับจึงก็จะได้นะครับผมไปแบบเร็วๆเลยนะครับ ต่อไปเต้ยโค้งนะครับ อ่าขึ้นมาแบบซี่ครับ ลาลาซอนละมีซอนลานะครับ ลงลงลงขึ้นลงขึ้นลง นะครับสายหนึ่งหมดเลยนะครับ ซอนลาโดลาลาโดซอนลามีซอนลาซอนลาโด ลาลงขึ้นลงลง นะครับ ลาโดซอนลามีซอนลาลาโดซอนลามีซอนลา ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง นะครับ อ่า แบบนี้นะครับสองรอบนะครับต่อไป ซอนมีเรมิโดเรมี เรมีซอนมี เรมิเรโดลา ซอนสายหนึ่งซอนมี เห็นครับซอนมี เรมิโดเรมี เรมีซอนมี เรมิเรโดลา อ่าเรกับเรสายสองนี่แหละครับตลอดเลยเท่านี้นะครับ โดนะครับ โดเรมีซอนมีเรโดลาซอนลา โดสายสองเรมีซอนมีเรโดลาซอนลา ลงขึ้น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 ลงลงนะครับบังคับนิ้วนำนะครับสองรอบ เต้ยโขงจบไปแล้วต่อไปเต้ยพม่านะครับ ลาทีลาทีลาซอน สายหนึ่งหมดเลยนะครับลาทีลาทีลาซอนลาทีเลลาทีลาทีซอนลาโดเรมี ลาทีเลลาลาทีเลลาทีลาทีซอลลาโดเรมี แบบนี้นะครับ อ่า ลาทีลาทีลาซอลลาทีเลลาทีลาทีซอลลาโดเรมี ตรงเนี้ยมันจะขึ้นแบบ อ่า ขึ้นลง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  ตรงเนี้ยน้ำหนักพอดีดลงปั๊บแบบมันจะเป็นการเน้นน้ำหนักเสียงให้แบบพอดีเลยนะครับ ทำนองจะได้น่าฟังขึ้น ขึ้นลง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 เห็นไหมครับ อ่า อ่า ต่อไป อันนี้สองรอบนะครับ ต่อไปนะครับ มีมีลาซอนมีเลโดลาโดเรมีเลโด มีมีลาซอนมีเล อ่า เห็นไหมครับ มีมีซลาซอนมีเล โดลาโดเรมีซอนมี โดลาโดเรมีซอนมีเลโด ต่อไปนะครับ ลาโด ลาโดเรโดลาโดเรมีซอลลาซอลมีซอลเลเรเร ลาโดเรโดลาโดเรมีนะครับ ลาโดเรโดลาโดเรมีซอลลาซอลมีซอลเลเรเร ลงลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ลาโดเรโดลาโดเรมีซอลลาซอลมีซอลเลเรเร ลาเล ลาทีลาซอลลาทีเลโดทีลา ลาเล ลาทีลาซอลลาทีเลโดทีลา อ่าจบแล้วนะครับ อ่ามาถึงกับโน้ตละเอียดแห้งนะครับมาถึงกับละเอียดมากแต่ว่ามันก็มีจุดที่กรรมการต้องให้คะแนนนะครับอ่าถ้าเกิดเอาไลน์นี้ไปฝึกไป ใช้ในการประกวดแข่งขันกะก็มีคะแนนให้นะครับที่เป็นจุดที่กรรมการฟังแล้วเออมันสะดุดหูอยู่นะครับพี่น้องครับ อ่าน้องๆนักเรียนท่านใดที่กำลังฝึกไลน์นี้อยู่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ อ่านอกจากนักเรียนแล้วนะครับนักเรียนที่เป็นสวสูงวัยหรือว่าผู้ที่เริ่มฝึกใหม่ก็สามารถฝึกได้นะครับพี่น้องครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นนักเรียนเท่านั้นนะครับ อ่าก่อนจากกันนะครับท่านใดบ่ทันได้มีพิณอยากได้พิณไปฝึกไปหัดไปเล่นไปออกงานไปประกวดแข่งขันก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ อ่าท่านใดอ่าอยากได้เครื่องดนตรีอีสานอยากได้แคนอยากได้โหวดอยากได้ซอก็ติดต่อเข้ามาได้คือกันนะครับ อ่าเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับขอให้ประสบความสำเร็จในการเล่นดนตรีทุกคนนะครับ พ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน จกถุงใดพ้อแต่เงินโชคดีสวัสดีครับ